แม่บ้านมันว่าสั่งให้ไอ้เอาบักแข้ง เก็บบักแข้งไปเนี่ยเพิ่นสิเอาไปอั่นต้มกินกับแจ่วว่าซั่น ลุงแผนปลูกไว้อยู่หน้าบ้าน บักแข้ง บ่พี่น้อง บักแข้ง ปลูกไว้อยู่หน้าบ้านนี่ สี่ต้นห้าต้นอยู่ข้างในอีกต้นหนึ่ง กินบ่ทันครับ เฉพาะในครัวเรือนเฮานี่กินบ่ทันแน่นอน โอ้ยต่ำลมมานี่ นี่ต้องบี มันก็เป็นมันก็เป็นหมากมาเรื่อยๆ นะเห็นบ่ เก็บใส่ถุงเต็มถุงพอดีเลย เอาไป นี่ เก็บใส่ถุง บักแข้ง แข้งบ้านเฮาภาษาไทยเขาก็เอิ้นว่าบักเขือพวง <laughs> ปกติลุงแผนจะเอามีดตัดมาตัดเดี๋ยวลุงแผนไปเอามีดตัดมาตัดก่อน เพราะว่าเฮ็ดให้ง่ามันสีกเดี๋ยวเชื้อโรคมันสิเข้า เอามีดตัดตัดเอาลุงแผนเมื่อกี้ย่างไปเอามีดตัดมา เห็นบ่ อยู่อยู่ตลาดโลละหลายบาทเด้นี่ น้องเคยซื้อบ่แต่ลุงแผนบ่เคยซื้อ คือพวงบักเขือพวง บ้านเฮาก็เอิ้นบักแข้ง เอิ้นเอิ้นคนละอย่างกันแต่ว่ากับเป็นภาษาไทยเขาเจ้าก็รู้จักอยู่ดอกว่าบักแข้งบักแข้ง ซื้อซื้อซื้อบักแข้งหน่อย พวงใหญ่พี่น้อง เพราะมันเพิ่งเป็นปีนี่ โอ้ยเนี่ยเนี่ย เอ้ย มันน่ะ พี่น้องมีพื้นที่เล็กๆน้อยก็ปลูกไว้เลยนะครับใครก็ไปซื้อเขาเจ้าอยู่เด้ ไปซื้อเขาเจ้า ไปตลาดที่ตลาดนี่โลนึงก็หลายบาทอยู่เด้อพี่น้อง อย่างน้อยก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเรา เราปลูกเองกับปลอดสาร <laughs> เห็นบ่ ปลอดสาร กินอย่างสบายใจ ถ้าหน้าแล้งสิลุงแผนบ่มีน้ำหดแล้ว อาศัยน้ำฝนอย่างเดียว เพราะว่า เราใช้น้ำประปาหดมันก็สิแพงโพด ดอกดาวเรืองนี่ลุงแผนก็เอาไว้แต่บูชาพระปลูกอยู่หน้าบ้านนี่แหละ แต่ว่ามันก็ใกล้สิ ไอ้เบิดอายุมันนั่นล่ะ ลุงแผนก็กล้าทุนใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ มาพี่น้องมาเก็บนำกัน บักเขือพวงบักเขือพวง เห็นเขาเจ้าปลูกขายกันก็ได้เงินเป็นหลายบาทเลยพี่น้องเป็นลำเป็นสันอยู่เด้ เป็นไอ้เฮ็ดสวนเกษตรปลูกบักเขือพวงขาย แต่ลุงแผนไอ้สิขึ้นมาอยู่บ้านก็สิเฮ็ดจั่งซี้แหละปลูกขาย ปลูกทุกอย่างที่เรากินได้ เหลือเหลือกินก็จั่งขาย เพราะว่า มันเป็นคนลุงแผนเป็นคนคนมักปลูกแหม ถ้าหมอยามก็อย่ามันขอขอให้ได้ปลูก ให้ปลูกไว้ก่อน พวกนี้แฮ่งใหญ่แฮ่งเห็นบ่พี่น้อง พวงใหญ่เลย นี่เต็มถุงแล้วเอาถุงใหม่มาโพด เดี๋ยวเอาถุงใหญ่ คนอยู่ในซอยเขาเจ้าย่างผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าก็คนซ่อนเขาเจ้าก็ท้วง ใกล้ ใกล้สิค่ำแล้วมึง อากาศมันเป็นไอ้ ตะเว็นใกล้สิตกดินเลย ประมาณห้าโมงที่เขา ห้าโมงถึงหกโมงนี่แหละมั้ง เดี๋ยวเราไปเก็บอยู่ต้นข้างในพี่น้อง อันนี้ต้นอยู่ในบ้านนี่ อยู่ข้างใน ต้นอยู่ในบ้านนี่เป็นต้นเก่าแล้ว อายุมันหลายแล้วแต่มันปี ปีกว่าแล้วมั้ง มันก็เลย ผลผลิตมันก็เลยน้อยๆลงกันได้กินคือเก่า ก็ได้กินเรื่อยๆอยู่ เก็บ ก็ได้ถุงบางใหญ่อยู่เก็บแต่ละเทื่อ หมากหมากมันสิน้อยกว่าต้นอยู่ข้างนอก เอ้ยครับคลิปนี้ก็ แค่นี้แหละพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลงไปนะครับเด้อสวัสดีครับ